บางทีผมมองดูในในเฟซบุ๊กในไลน์เห็นพระคุณเจ้าหลายรูปท่านออกมา พูดถึงเรื่องหลักธรรมคำสอน ของพระพุทธศาสนาเรื่องการสวดมนต์บางคนบอกว่าการสวดมนต์ไม่ใช่สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอนสิ่งที่พระพุทธเจ้า ทรงการสอนคือสอนให้เกิดสติปัญญาให้รู้จักรูปนาม ให้รู้จักอนิจจังทุกขังอนัตตา บางองค์ก็พูดน่าฟังบางองค์ก็พูดไม่น่าฟังพูดเหมือนไม่อยาก ให้ได้สวดมนต์ว่าสวดมนต์ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเป็นนกแก้วนกขุนทอง เราไม่ได้ดูว่าการสืบทอดพระพุทธศาสนาของเรากว่าจะมาได้ลงบรรลายลักษณ์อักษรเป็นตัวหนังสือตัวอักขระเนี่ยพยัญชนะเนี่ย เขาท่องกันมาเนี่ย มุขปาฐะเนี่ยการสืบทอดโดยใช้หลักการท่องจำ เป็นสายๆนะเหมือนท่องปาฏิโมกข์ทุกวันเนี่ย นะ ก็อย่าไปมีประเด็นนักเลย เพราะว่าการสวดมนต์เนี่ยเป็นเบื้องต้น ในการที่จะเข้ามาศึกษาก็เท่ากับการศึกษาแม่บทอะ เหมือนกับเรารักษาศีล ศีลห้าข้อถ้าเราว่าปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปรังสมาธิยามิ ไม่ได้ ถามว่าเราเว้นจากการฆ่าเนี่ย ได้ไหมได้ แต่ถ้าเราได้มันก็เท่ากับได้สองอย่างคือเราได้แม่บทด้วย เวลาไปถอเวลาไปสอนเวลาไปอธิบาย ก็เอาบทแม่มาตั้งว่านี่ปาณาติปาตาเวรมณี แล้วก็แปลว่าเว้นจากการฆ่าสัตว์นะ มันเป็นตัวประกอบมันเป็นเปลือกก็จริงเนี่ย แต่มันเป็นเปลือกที่หุ้มห่อสาระภายใน ในพุทธศาสนาเนี่ย ผมเคย ให้พระให้เณรไปจัดการเกี่ยวกับเรื่องการสวดมนต์ สวดมนต์มันก็มีระบบการท่องเนาะ กับโรงเรียนโรงเรียนหนึ่ง ไม่น่าเชื่อว่าจัดการได้ประมาณสัก สามสี่เดือนเด็กนักเรียนที่เคย ดื้อเด็กนักเรียนที่เคยไม่เป็นระเบียบ เคย ดื้อเคยซนเคยอะไรเคยไม่ทำพูดไม่พร้อมทำไม่พร้อมเนี่ย พอเอามนต์เข้าไปสวด มนต์ที่เขาสวดเนี่ย อานุภาเวนะมีอานุภาพผมบอกอามีอานุภาพ ทำให้เด็กเนี่ยเกิดความเรียบร้อย เป็นระเบียบทำอะไรก็เป็นระเบียบ เมื่อก่อนจะกว่าจะรวมแถวกว่าจะตั้งแถวเข้าหน้าเสาธงได้ต้องประกาศเรียกแล้วไปตามกัน แต่พอสวดมนต์มากๆเนี่ยเขาจะ เกิดความรู้สึกแล้วก็รับความรับผิดชอบก็จะเกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นใครจะว่าการสวดมนต์ หรือการทำครูบาตามครูบาอาจารย์ที่ท่านทำมาแล้วมัน ไม่ถูกต้องเนี่ยผมก็ว่าบางทีเราต้องมองให้กว้างๆกว่านั้น ไม่ได้เสียหายนะครับ